vivo S15 Pro เผยสเปคล่าสุดจัดเต็มด้วยหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 120Hz การชาร์จที่เร็วถึง 66 วัตต์ ด้วยชิปเซ็ต Dimensity 8100 และกล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว OPPO K10 Pro โผล่บน Geekbench ยืนยันมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 และให้ RAM มา 8 GB เตรียมเปิดตัวช่วงเดือนเมษายนนี้ครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ก่อนหน้านี้ vivo ได้ออกมาบอกใบ้นะครับถึงข้อมูลของ vivo S15e ว่าที่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนตัวใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวในเร็วๆนี้ ซึ่งล่าสุดนะครับเหมือนว่า vivo S Series รุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ได้เพียงแค่ในรุ่นของ S15e รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าจะมีในรุ่นของ S15 Pro ด้วยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คือรุ่นแบบไฮขึ้นมาหน่อยนะครับ vivo S15 Pro ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงาน 3C และรวมถึงหน่วยงานเทนนาในประเทศจีนแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนสำคัญนะครับที่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัว หรือวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ในส่วนของสเปคนั้นเนี่ยตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ครับขนาด 6.62 นิ้ว refresh rate 90 Hz หรืออาจจะเป็น 120 Hz ก็ได้ ภายในขับเคลื่อนด้วยหน่วยประมวลผล MediaTek Dimensity 8100 นะครับทำงานควบคู่กับ RAM 8 GB และหน่วยความจำ ROM 256 GB มาพร้อมกับระบบ Android 12 ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มานะครับ การถ่ายภาพครับมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวครับเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 2 ล้านพิกเซล เบื้องต้นยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่า vivo S15 Pro นั้นจะมีการเปิดตัวให้เห็นกันในช่วงเวลาไหน และจะวางจำหน่ายในราคาเท่าไหร่นะครับ แต่คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวเนี่ยให้เห็นกันสำหรับ vivo S15e ที่จะเปิดตัวในวันที่ปลายเดือนเมษายนนี้นะครับ สิ้นเดือนเมษาเลยนะ เปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ มาถึงมือถือของแบรนด์ Oppo กันบ้าง ที่เตรียมจะเปิดตัวนะครับในช่วงปลายเดือนเมษายนด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมีการปรากฏข้อมูลบนฐานข้อมูลของ Geekbench นะครับ ขออภัยเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เราก็จะเห็นถึงสเปคบางส่วนแล้วแหละของตัว OPPO K10 Pro นะครับบน Geekbench 5 ด้วยคะแนน Single Core 734 คะแนน Multi Core 3,119 คะแนน โดยมาพร้อมกับ Android 12 และชิปเซ็ตหน่วยประมวลผล codename ว่า Haina นะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็น Snapdragon 888 และให้แรมมา8 GB นะครับ นอกจากนี้เนี่ยสเปคในข้างต้นแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับมีข้อมูลเปิดเผยว่า OPPO K10 Pro เนี่ยจะมีชุดกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ โดยจะมีกล้องเลนส์หลักเนี่ยเป็นเซนเซอร์ของ Sony IMX 766 ครับ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อม OIS กันสั่น กล้อง Ultra Wide ครับ 8 ล้านพิกเซล Macro 2 และกล้อง ในส่วนกล้องหน้านะครับ 16 ล้านพิกเซลกับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ที่รับการชาร์จที่เร็วถึง 80 วัตต์ด้วย นอกจากนี้นะครับยังคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.62 นิ้วนะครับที่รองรับอัตรา refresh rate 120 Hz ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเปิดตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาอัปเดตด้วยเช่นเดียวกันครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย